ส่งชิงโชคได้รางวัลมากกว่า ห้า ล้าน ถูกหักณที่จ่ายไว้ต้องเสียภาษีให้สรรพากรอีกไหมคะ สมมุติวันนี้นะ เราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานรับเงินเดือนประจำใช่ไหมคะ เรามีรายได้จากเงินเดือนคือรายได้ตาม สี่สิบวงเล็บหนึ่ง แล้วเราก็ส่งฝาน้ำดื่มชิงโชค แล้วได้รางวัลมีมูลค่ามากกว่า ห้า ล้าน ตอนที่เราอะค่ะได้รางวัลตอนนั้นนะคะเขาจะมีการหักภาษีณที่จ่ายนะ รางวัล ห้า ล้าน คุณจะถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น นะคะ แต่พอถึงเวลาค่ะ สมมุติว่าคุณถูกรางวัลตอนเดือนกุมภาเนี่ย คุณก็ต้องเอารายได้อะค่ะ ที่เกิดจากการถูกรางวัลตรงเนี้ย มายื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าภงดเก้าสี่ คือภาษีครึ่งปีนะคะ เสร็จแล้วพอตอนปลายปีของคุณเนี่ย คุณก็ต้องเอารายได้อะค่ะ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจากการรับเงินเดือน สี่สิบวงเล็บหนึ่ง และรายได้จากการถูกรางวัลเขาเรียกว่า สี่สิบวงเล็บแปด มาเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรที่เรียกว่าแบบภงดเก้าศูนย์ แต่ไอรายได้ที่คุณโดนหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้ สองแสนห้าหมื่น ตรงนั้นน่ะ มันสามารถนะคะที่จะเอามาใช้เครดิตได้ก็คือมาหักออกไปได้ เพราะว่าถือว่าเราอะได้เสียภาษีไปแล้ว เราก็มาจ่ายตรงส่วนต่างอะค่ะเพิ่มจากรายได้ของเงินเดือน แล้วก็รายได้ของการชิงโชคที่เราได้รับมา คือเวลารายได้พวกนี้นะ ถ้าเป็นแค่รายได้จากเงินเดือนเฉยๆ คุณก็แค่ยื่นแบบแสดงรายการตอนปลายปีใช่ไหม แต่พอมีรางวัลชิงโชคอะ ซึ่งหลายๆคนนะคะจะมีปัญหาเวลาที่ได้รับรางวัลชิงโชคมา แล้วตัวเองอะถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ บางคนคิดว่าการถูกหักภาษีณที่จ่ายตรงนั้นนะถือว่าจบแล้วเป็น Final Tax แล้ว แต่จริงๆไม่ใช่ไง เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่แจกรางวัลน่ะเขามีหน้าที่ในการหักภาษีณที่จ่ายเพื่อนำส่งสรรพากร ซึ่งไอตัวภาษีหักณที่จ่ายตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้ย้อนกลับมาว่าคนคนนี้ได้รับรางวัลได้รับเงินมาที่เท่าไหร่ หลายๆคนนะคะ บางคนนะได้รับรางวัลทองคำมีมูลค่าเยอะแยะ แล้วพอถึงเวลาไม่รู้ไง ใช้เงินไปหมดแล้ว สรรพากรก็ตามมาเก็บรายได้ที่เกิดขึ้นไงคะ เพราะว่าเงินจากเงิน ห้า ล้านที่คุณได้ มันถือว่าเป็นรายได้ของคุณ ห้า ล้าน ตรงนั้นต้องเอามาเสียภาษีเพิ่มอะค่ะ ไม่ใช่ว่าการหักภาษีณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจบ ไม่ใช่ มันต้องมาคำนวณในอัตราภาษีก้าวหน้าจากรายได้ทั้งหมดของเรารวมทั้งเงินเดือน แล้วก็รางวัลที่ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อาจารย์ฟันธงให้นะคะ สำหรับคนที่อะไรคะ ได้รับรางวัลคุณต้องเอามายื่นแบบแสดงรายการตามมูลค่าว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องเสียภาษีในอัตราภาษีก้าวหน้า ไม่ใช่การหักภาษีณที่จ่ายตรงนั้น ถือว่าจบสำหรับกรมสรรพากร ไม่ใช่เลยค่ะ อาจารย์เคาะให้นะคะ